นี่ค่ะ หลายค่ะพี่น้อง เฮาก็เลือกเอาแต่หน่วยมันใหญ่ไหมค่ะ หน่วยน้อยเฮาก็บ่เอาเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิไปกิน หลาย เป็นป่าแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง หลายค่ะพี่น้องเอ้ย มีซุปีค่ะ มีซุปี เลือกเอา กำลังใหญ่ ก็เลือกเอาตัวใหญ่ๆ แล้วกันเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปกินอยู่เฮือนค่ะ ขี่จักรยานกลับบ้าน สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินสตรอเบอรี่แอเปียนค่ะ ขี่จักรยานไปเก็บ โอ้ย แดด จักแดดจักลมมื้อนี้ โอ้ย ขี่จักรยานตากแดดไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งนะพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ๆ หน่วยเป่งๆ ทั้งส้มทั้งหวานค่ะ ค่ะ แซ่บค่ะ หลายค่ะ นี่ค่ะ ข้างบ้านเขาเจ้าเฮ็ด ตัดอันก้อนอิฐเสียงดัง ก็เลยมาอยู่สวน แซ่บค่ะ มีดอกไม้พร้อม ค่ะ หลายหลายพี่น้อง คนไปหลายๆ แต่ว่ามื้อนี้มีแต่ผู้เฒ่า มื้อวานกับมื้อก่อน จักเด็กน้อย จักวัยรุ่นหลาย ข้อยก็เลยว่าไปมื้อนี้ ข้อยไปสองเทื่อแล้วค่ะ มื้อนั้นไปกับพ่อใหญ่ มื้อวันเสาร์ พ่อใหญ่ลาวเห็นมันจืด ลาวก็เลยบ่ลง ข้อยก็ไปเก็บเสยล่ะ คิดฮอดลูกฮอดหลานค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ลางหน่วยมันก็หวานหวาน กินแล้วสิไปเฮ็ดเค้กไว้ถ้าพ่อใหญ่ นี่ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ค่ะ แดดร่มลมตกแต่เขาเอิ้น นี่ค่ะ น้ำมันออกนะคะ กินบาง 30 หน่วยก็พอไหมคะ ค่ะ บ้านเฮาก็มีแต่ว่า ข้อยบ่ฮู้ว่ามันหวานบ่ ข้อยบ่เคยซื้อกิน นะคะ ขี่จักรยานไปว่ามัน จากเฮือนข้อยไปเก็บหมากสตรอเบอรี่เนี่ย ประมาณ 3 กิโลนี่ล่ะ ก็บ่ไกลเนาะ ออกกำลัง ขากลับก็ได้เวียกค่ะ แวะซื้อไก่ มาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่มื้อแลง แซ่บค่ะ ได้บรรยากาศ ผักอะ บรอกโคลี แต่ใบมันก็คือใบผักคะน้านี่ล่ะ ผักหลาย หลายคักพี่น้อง นี่ก็ต้นหมากอิหยังบุ ข้อยบ่ฮู้จักชื่อมัน แต่ว่ามันก็แซ่บ ถ้ามันสุกแล้วมันจะเหลืองๆ ค่ะ เยอรมันแมงวันตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เป็นตาย้านตาย้าน มื้อวานนี้พากันไป ไปอีกเมืองหนึ่ง ขี่รถไปไกลๆ พากันไปย่างธรรมชาติแล้วก็ไปในเมือง พากันไปกินอาหารแล้วก็กลับ โอ้ย ได้บรรยากาศคักมื้อวานน่ะ นี่ค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกัน คือบักเป้งนะคะ ตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง นะคะ มันก็สิคือกินบักหว้าบ้านเฮาเนาะ กินหลายก็สิเป็นลือ มันดี มันประมาณ 3 กิโลมั้ง ข่อยเก็บใส่ตะกร้าสีเขียว เพราะว่าตะกร้าเวลาเฮาไปจั่งซี้ เขาก็สิชั่งตะกร้าเฮาก่อนว่าตะกร้าเฮามันจักขีดเนาะค่ะ แล้วเขาก็จะมาหักลบออก หมดนี่ก็ประมาณ 10 ยูโรเนี่ยค่ะ ก็บ่รู้ว่าจักโล บ่ได้เบิ่งนำเขา เขาบอกว่า 10 กับ 10 ค่ะ 10 ยูโรก็ตีเป็นเงินไทยก็หลายร้อยอยู่ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเงินไทยมันแข็งเนาะ เงินเดี๋ยวนี้มันแลกบาทหนึ่ง เขาเจ้ามันแลกได้ 34 บาท บ้านเรา ถ้านอนบ่อิ่ม ฝันระเบิดระเบ้อ นอนตื่น 8 โมง นอนบ่อิ่มเสย ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แซ่บ ติดตามมันหน่อย นี่ค่ะ หน่วยสุดท้ายค่ะ มันกินหลายโพด ก่อนสิข่อยสิมาอัดคลิป ข่อยก็กินไปเติบแล้วค่ะ เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ยังมีเฟียงเนาะ ล้างแล้วเด้ แต่ว่าก็บ่ได้ล้างแฮงไหมค่ะ เฮาเปิดน้ำใส่กะละมังไว้ เฮาก็เอาลงค่อยๆ เพราะว่ามันสิซ้ำ คันเฮาบ่กิน เฮาก็อย่าไปล้างมันค่ะ ปล่อยไว้ก่อน ก็เอากระดาษเช็ดๆ ออกค่ะ มันเมียกมันจืดจั่งซี้แหมค่ะ มันสิเก็บไว้ หมากแอปเปิลนี่ เวลาเฮาเก็บมา มันก็เก็บได้บ่โดนหรอกค่ะ ประมาณมื้อสองมื้อนี่มันก็จะเป็นรา เพราะว่าน้ำมันหลาย เนี่ยค่ะ ละหน่วยละคำ ค่ะ แซ่บ อันนี้ดอกไม้ในสวน โอ้ย ขูย่อยๆ นะ มีดอกไม้ในสวนพร้อมค่ะ ดอกไม้หลายหลายพี่น้อง หน้าบ้านก็หลาย อุ้ย หน่วยใหญ่ๆ ก็หลาย อีกจักหน่วยก่อนค่ะ หน่วยสุดท้าย นี่ค่ะ เอ้า มีผู้อยากนำพี่น้อง นี่แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วจ้า สิไปเฮ็ดขนมเค้กให้พ่อใหญ่ก่อน แล้วก็จะเฮ็ดงาน ก็มื้อนี้ก็มีเมนูว่าสิต้มข่าไก่ค่ะ เฮ็ดสองหม้อ หม้อหนึ่งเผ็ด หม้อหนึ่งบ่เผ็ด หม้อบ่เผ็ดสำหรับพ่อใหญ่ หม้อเผ็ดแหน่ก็สำหรับข้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ